ตรงนี้เป็น สี่แยกบ่อล้อแล้วนะครับ สี่แยกบ่อล้อ ชื่อสี่แยกบ่อล้อนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเพิ่งออกจากวัดมานะครับหลังจากไปปฏิบัติธรรมมา 7 วันนะครับที่วัดถ้ำสุมโน จังหวัดพัทลุงนะครับ ก็ ออกจากวัดเสร็จเนี่ยผมจะไปเยี่ยมพ่อกับแม่ที่ประเทศ เชียรใหญ่ นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับอันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว นะครับก็ ไปนานๆเจอกันทีปีละครั้ง นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเอา ไปทำบุญพระ ที่บ้านนะครับ นี่ผมมีนี่ของใครเอ่ยของแม่นะครับ อันนี้ของพ่อ นะครับ แล้วก็กะว่าจะกินข้าวเที่ยงหนึ่งมื้อแล้วก็กลับประเทศสงขลานะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าประเทศเชียรใหญ่ เป็นยังไงบ้าง นี่นะครับถึงประเทศเชียรใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าผมจำบ้านได้หรือเปล่า คุ้นๆแล้วนะฮะโอเค น่าจะหลังนี้แหละ โอเคนะครับรถกระบะสี อะไรเอ่ย สีส้มมั้ง <laughs> นี่นะครับหลังนี้ 395/3นะครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปดูกันนี่นะครับหลังนี้นะครับ อยู่กัน2คนนะครับ สวัสดีครับ
มาแล้วเหรอ
ใช่ใช่
เอ้าโจโจ้ทำไมไม่เห็นเลย
แม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่มานะครับ พ่อสวัสดีครับ กำลังทำอาหารอยู่นะครับ
นี่ทอดปลาพอดี พ่อบอกว่าข้ามคลองไปทางโน้นแล้วก็
เออก็นั่นแหละข้ามโสดาบันมาแล้วข้าม
อืม
สติทาคามีแล้ว
นั่นแหละเหมือนกัน
เหมือนกัน
อืม
วันนี้มากินข้าวกับพ่อกับแม่นะครับ
อืมอืม อืม
มีกุ้ง
อืม
มีปลาทอดครับมีแกงส้ม บรรยากาศดีมาก
อืม ถ่ายไปหลังบ้าน
หลังบ้านนะครับเนี่ย
เนี่ยตัวเราเป็นก่อกำเนิดโทษพ่อเนี่ยนะ อ่า
ก็อยู่กับปัจจุบันไปครับ
นั่นก็ต้อง โทษตัวเองนั่นแหละไม่ดูแลเขาจนนั่นปล่อย
อืม เรา สร้างกันมาดี
พอมีอะไรที่ไม่ถูกใจตัวเองไม่อดทน
อืม อ่า ทีนี้ ก็ตั้งแต่ปฏิสนธิ ตามหลักกฎ เมนเดล
<laughs> ก็ไปคุยกับเขาเอง
มากหลวง
<laughs> โอ้ผมมองไม่ออก
พ่อถึงบอกว่าเนี่ย เราสำนึกในตัวเราเนี่ยว่า โทษเขาไม่ได้ทั้งหมด
คือเราไปอ่ะคือเราก็ช่วยได้แค่เรื่องระบบความคิดเรื่องอะไรเงี้ยว่าแบบช่วยให้แบบดีขึ้น
อ่า ใช่
เรื่องอะไรเงี้ย
ดีขึ้นแต่เขารับนั่นขึ้นมาไหมมันก็ไม่มันก็เหมือนเดิม
อ่าถูก
นั่น ก็ นั่นแหละประคับประคองเท่านั้น ก็มา ปรับปรุงแก้ไขได้สิ่งผิดในรุ่นลูกเขา
อืม
สารภาพบาปเนี่ย <laughs> โทษกรรมทั้งหมดมันก็ไม่ได้ แต่กรรมมันเป็นลิขิตมาแล้วนะ
ก็สู้กันต่อไป
อ่า
<laughs>
ก็ไป ในสิ่งที่ดีเพราะว่าไม่เลวร้ายหรอก
อืม
แต่ถ้าประแวไหม
<laughs>
เลวร้ายเขาก็ไม่ได้ไปที่
อืม
อโคจร
เขาไม่ไปที่อโคจรไม่สร้างปัญหาให้ บ้านเมือง
แต่ก็ดีนะไ
อืม
ม่ได้ไปแว้นรถเลยใช่ไหม
อ่า
ฮะ
กลัว
อ่า
ไม่ เป็นรถก็ไม่เรื่องยามาก่อนเอา
อืม
ลักลั่นแบบเอสแบบเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่
อ่า อืม
แต่ว่าไม่ได้ว่าขาดบางทีมันเข้ายังในกลุ่มเขาต้องนั่น
อ่ามันก็มีบ้างอ่ะวัยรุ่นนะครับ
แต่ถ้า แต่พอแยกตรงนี้ได้ปั๊บนี่
อืม
คือเขาอยู่ระหว่างเส้น แบ่งว่าเหมือนเอสว่าขาวดำมันไหน ไหนได้ทุนการศึกษาแล้ว
ชัยโยชัยโย
เออมาทำบุญกับพระในบ้านนะครับ
เชื่อสิ
นะ <laughs>
ได้รางวัลจากลูกดีใจจังเลย เย้
อืม ตอนนี้พ่อแม่ผมกำลังจะพาไปที่สวน มะพร้าวนะครับที่ อร่อยที่สุดในโลก <laughs> เราประมาณ5 นาที10 นาทีนะครับ ดูบรรยากาศประเทศ เอ่อ
ใหญ่
เชียรใหญ่นะครับ อย่างเงียบ อันนี้ก็เข้าซอยของซอยอีกทีนะครับ
เอ๊ะยังไม่เคยมาใช่ไหม
เข้ามาแล้ว มารอบแล้ว
มาครั้งแรกๆนู้นที่เรามาหาที่ดินกันใช่ไหม
นาน นานแล้วใช่ใช่
เนี่ยมาจอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็แบบเดินเดินหาที่ดินอ่ะ มันอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันเป็นนาหมดเลยเที่ยวข้าม ที่นาเขาหมด ตอนหลังเขามาทำถนนตรงนี้ให้ก็เลย
แดดจากตรงนี้สบาย นั่นก็ไม่ได้มาทำ
เนี่ยเมื่อก่อนที่เราหาอยู่มันเป็นหมอนอ่ะ มันเป็นแค่หมอนนะ ที่นาลามไปหมดเลยตรงนี้
เดินมาแค่ตรงนี้ก็ว่าถึงแล้ว <laughs> เอาไปอีกไปอีกไอ้ยาใจหายเลย
เออ เออ นึกว่าใช่นึกว่าใช่เจ้าของที่ดินก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อืม บริเวณแถวนี้ก็เป็นสมัยก่อนจะเป็น ทำนาข้าวกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็บางเจ้าของที่ดินก็เปลี่ยนเป็น ปาล์ม ปาล์มราคาดีนะครับ บางที่ก็ปลูกยูคาลิปตัสนะครับแต่ของพ่อแม่ผมนี่ก็ปลูกมะพร้าว นะครับ มีเยอะไหมมีเยอะไหมปลูกมะพร้าวอะไรเงี้ย
มีสอง
สองเจ้าเหรอ
เนี่ยสองเจ้าสองเจ้าที่ติดกันเนี่ย
สองที่เหรอ่ะอ๋อ
อ่านอกนั้นปาล์มหมดเลย
ก็ยังถือว่าน้อยนะ
อ่า
เนี่ยเราตัดปลาเหมือนกันนะ
แล้วก็ที่
อืม
ปากพนังเยอะ
ตอนนี้ตัดได้
อ่า
เป็นหมื่นแล้ววันนี้ ลองนี่ นี่ก็ปลูกถ้าเราปลูก ก็ใกล้เคียงกันเลย
ตรงนี้สองข้างทางนี่หญ้าแบบ สูงท่วมรถเลยนะครับเนี่ย นี่ต่อไป ลุงจิตมีเงินนี่เปลี่ยนเป็นโฟร์วิลอีกแล้ว <laughs> ต้องเอารถอะไรสูงกว่าหญ้า
นี่นี่เจ้านี้ ปลูกมะพร้าวมะพร้าวแกง สวนนี้มะพร้าวแกง
นี่เริ่มแต่นี่สวนเรา
อ๋อ
เนี่ยเริ่มแต่นี้ของเรา
อ๋อครับ
ขวามือนี่
อืม อ๋อมีร่องน้ำหน่อยเองนะ
คูน้ำล้อมรอบ
คูน้ำล้อมรอบสวน
อ๋อ
จากนี้ไปโน้นก็เท่าไหร่วะ
ตรงนี้350
350 เมตรอ่ะ
อืม
เนี่ยถึงแล้ว
มะพร้าว
ทั้งหมดนี่10ไร่นะครับ
10 ไร่
นี่ครับ10ไร่ เนี่ยทางที่เราเข้ามานะครับโอ้โหอย่างโหด เหมือนเป็น คันนาสมัยก่อนนะครับ ข้างๆก็เป็นสวนปาล์มนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดู เบื่อเบื่อก็มาปักเต็นท์นอนได้อ่ะ <laughs>
มา 2 วัน 2 วัน 2 วันพักวัน
อ่า นี่ครับก็มีขนำ อืม นอนตรงไหนแม่นอนข้างในเนี่ยเหรอ
ไม่ตรงนั้นเก็บของถ้านอนก็นอนตรงนี้กลางเต็นท์
อ๋อกางเต็นท์นอนชิวๆกัน
กางเต็นท์นอนชิวๆตรงนี้
อ๋อสบายสบาย
สวนกล้วย สวนกล้วยปลูกแซมระหว่าง มะพร้าว
อืม
ต้นนี้ดกลูกต้นนี้ดก
นี่ดูลูกก่อนนะครับ พันเตี้ยต้นเตี้ยด้วยนะครับ สะดวกแก่การเก็บเกี่ยว ดูแต่ละทลายนะครับโอ้โห ไม่ต่ำกว่า10 ลูก เตี้ย
ไอ้นั่นหมากเขียวอันนี้หมาก
นี่หมากแกงไอ้หมากกิน
อ่า
สงหมากกิน
หมักนวลหรือเปล่าผมดูในเน็ตอะ
หมากสงเขาเรียกหมากสงหม
ที่บ้านอะ
ไอ้นู้นหมากเขียว
อ่า
ากกินหมากเศรษฐกิจไอ้นี่
อ่าอ่าอ่า
ไอ้นู้นกินไม่ได้
อ่า
หมากเขียว
อ่าผมเช็คในเน็ตแล้ว
หมากเขียวนั่นก็
นั่นน่ะเวลามันเป
นี่ประยุงต้นนี้นี่
็นดอกอ่อนๆแม่ก็ไปตัด
จะสร้างบ้านต่อไปก็ได้ ล้อมไปขายได้
อืม
นี่5 ปีแล้วนี่
โอ้อย่าฟันออก
อืม
5 ปีนี่ต้นนี้
สวยดีตรงนี้
พร้อมกับสวนนี่ต้นนี้ต้นแรก
<laughs> ตอนแรกทำไม
ของสวนเลย
เอามาลง
<laughs> ทำไมไม่โตเลย
ไม่รู้
สงสัยมันไม่ถูกกับที่นาป่ะ
ไม่มันโตแต่ว่าพ่อปลูกมือหนัก
ใช่คนมือร้อนไม่ใช่มือหนักคนมือร้อนมันต้นไม้ไม่ค่อยขึ้น
รู้ว่าแม่คนปลูกทั้งนั้นพ่อไม่ปลูก
พ่อไม่ค่อยได้ปลูกเพราะพ่อปลูก
ให้แม่ปลูก
ลูกก็ไม่เป็น
คนอื่นปลูกเป็นลูกพ่อปลูกสองต้นปากประตูไม่เป็นเลย
ไอ้มะพร้าวแกงมันต้อง7 ปีขึ้นไปมันถึงจะเป็นอันนี้มันเพิ่งได้ 5 ปี
ไอ้นี่ 5 แล้ว
อ๋อ
7 ปี
ต้นนั้นนะที่เป็น
ต้นนั้นที่เป็นมัน
ต้นนั้นที่เป็น
ได้ปุ๋ยเยอะ
ไอ้พันอะไรชุมพร2ตรงไหนครับ
ชุมพร2เนี่ยทั้งแปลงชุมพร2ก็บอก
นะ
แต่ต้นนี้ชุมพร2ตอนนี้ขายได้หลายบาทแล้วนะหลายร้อยแล้ว
นี่
อืม
มะพร้าวแกง
เอาแกงไงนี่
เนี่ยมันจะต้นสูงเลยมะพร้าวแกงอ่ะ ต้นสูงต้นเตี้ย ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ขายได้หลายลูกแล้ว
ได้หลายร้อยแล้วตอนนี้
นี่ดูขนาดก่อนนะครับ
ได้
อัน
ลูกขนาดนี้ก็ลูกละ9
นี้มะพร้าวแกง
บาท แต่เดี๋ยวนี้เหลือ5
เปรียบเทียบกับมือ
บาทแล้ว
อย่างใหญ่
อันนี้อีก2 เดือน3 เดือนอีก3 เดือนกินได้เก็บได้ แล้วแกง
ไม่รู้ยังไงแปลกเพิ่งเป็นต้นนี้ต้นเดียวต้นอื่นยังไม่เป็น
มันก็ กลายไป
นี่ชุมพรสองทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่ไอ
ไม่รู้เด็กว่าบางที
ลักษณะใบไม่เหมือนกันนะ
ต้นกาย เด็กก็มาขายจากมหาวิทยาลัยมอนั่น
มอซื้อมาจากมอ
อ่า
มันก็เอามาจากบ้านนะมา พูดแบบนี้ขายได้
อุดหนุนเขาหน่อย
พ่อซื้อมาจากมอ
ซื้อตอนเป็นพระซื้อตั้งไว้
มาเป็นพระซื้อมา
ในโชคดีแต่ตรงนี้คือ เขาจะมี ไอ้นั่นน่ะ เขาเลี้ยงวัวเขามาขอตัด
อ๋อ
มันก็เลยเตียนเตียนแต่ถ้า ไม่มีนั้นมันรก
อ๋อก็ให้เขาตัดฟรีฟรีๆไป
ให้เขาตัดฟรีๆ
<laughs> ก็
แปลงหนึ่งกับแปลงสองแปลงหนึ่งกับแปลงสี่เนี่ย
ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ใช่ เราก็ได้สวนเตียนเตียนแปลงนี้เขาก็ตัด มันก็เลยเตียน เนี่ย ทางนี้ไม่ได้ตัดยาคาขึ้นเต็ม
เข้าดูน้ำหน่อยว่าเราไล่ถึงไหน
นั่นไงมันเข้าแล้วเข้าแล้วพ่อ
ฮะ
เข้าแล้วดีๆนี่เห็นไหมดูดิ
เลอ ไหน ฮะ
ดูดิ นั่น
เออ ดีจัง
เข้าแล้ว
ไอ้ย่าโง่อยู่นาน โอ้ไปปล่อยอันนั้นด้วยดีกว่าทั้งนั้น
เออ
เดี๋ยวเปลี่ยนบูทไม่เอานั่นมา
ไปตาไปปล่อยเลย บูดก็ไป
ยังเอาเลย
<laughs> อ่า
ดีกว่า มานั่งขายหน้าบ้าน
ได้เป็นร้อยเอง แต่ขายทุเรียนได้เป็นแสนเลย
โอ้
<laughs> เปลี่ยนอีกเปลี่ยนเป็นทุเรียนอีก
ไม่เอาแหละดูแลยากทุเรียนนะถ้าเราไม่มีความรู้อะไรไม่นั้น เดี๋ยวให้น้ำเข้าทางนี้บ้าง
<laughs> ทำไมมันเป็นประตูน้ำเงี้ยเหรอ
คือถ้าน้ำเยอะเราก็ยกอันนี้ขึ้นน้ำข้างนอกมันจะไม่ไหลเข้า
ถ้าน้ำท่วมสวนเรายกอันนี้ขึ้น
อ่า
มันก็ไหลออก นู่นนะคลองใหญ่อยู่นู่นนะ คลองใหญ่แล้วก็มันมาเข้าคลองเล็กคลองไส้ไก่นี้
ไปดูไหมเอสไปดูไหมเราไปดูของใหญ่
อืม
ไปดูหน่อย
อ่านี่ไง
อันนี้เข้าไปอีกสวนนึงไง เมื่อแรกมามันไม่มีถนนใช่ไหม เราก็เนี่ยมานั่งอยู่ไม่มีศาลาแล้วก็มานั่งอยู่ใต้นี้เนี่ยคลองใหญ่
อ่า อ๋อนี่คลอง เป็นคลอง
คลองใหญ่เขาเรียกคลองช้างตกอันนี้คลองช้างตก
อืม
ที่แม่ชี้ให้ดูที่รถผ่านมาคือคลองช้างออก
อ๋อ
มันก็จะทะลุเข้าหากันหมด
อืม
อย่างนี้แล้วมันก็จะตันที่ตรงนั้นมันจะไหลเข้าไปข้างหน้าเราตรงนี้ เนี่ย ทางเข้า จากตรงนี้
อ๋อน้ำเข้า
น้ำเข้ามาตรงเนี้ย
อ่า
ตรงนี้มันจะเป็นท่อ
อ๋อ
ตรงนู้นมา น้ำจากตรงนั้นก็เข้ามาตรงนี้
อืม
เอามาซ่อม
ถนนก็ทำไว้แล้วใช่ไหมผ่ากลางนั่นนะ
อืม สะดวกสบาย
แบ่งเท่ากันถ้าจะแบ่ง ถ้าไม่แบ่งก็ทำใจแต่ว่า ไอ้นี่
ไม่แล้วมั้งชีวิตคนเมืองหมดแล้วอยู่แบบกัน
แต่อันนี้นะโอ้กันเขาลงทุนเป็นล้านเลยเหมือนกันนะ
อ่า
ที่เขาให้มานี่มาทำไอ้นี่
อืม
หลายแสนเลยเหมือนกัน
ไม่ถึงล้านหรอก
ไม่ถึง แต่ว่า แล้วแต่ถ้า พี่อยากได้ก็แบ่งกันเพราะว่าพ่อตัดถนนเข้ากลางแล้ว
<laughs>
นึกวางแผนในใจว่าถ้าเขาจะแบ่งกันก็เอานั่น เอาถนนนั้นเป็นหลัก
ไม่เป็นไรเอามาเป็นที่พักผ่อนร่วมกัน เวลา ต้องการธรรมชาติ
ที่ต่อไปมันถึงหมดอ่ะลูก
ถ้า
เขาลาดคอนกรีตมันทะลุไปถนนโน้นก็ทางโน้นคอนกรีตทางนั้นเลยด้านโน้นกัน
อืม
ที่ต่อไปนั่นถนนคอนกรีตหมดอ่ะ
ไฟยังไม่เข้าเนาะ
มันตามมาเอง
ไฟยังไม่เข้า
สักพักหน่อยนะสัก10 ปีอะผมว่า
5 ปี 10 ปีให้ถึง10 ปี
มันในนั้นเราก็ใช้โซลาร์เซลล์ได้
นี่5 ปีเพราะว่าไม่เกิน จะได้ถนนไอ้คอนกรีต
เอาไว้เป็นที่พักผ่อน มา
นี่โฉนดที่เราโฉนดถึงเนี้ยนี่
อ่า
พ่อเว้นไว้1 ฟุต
อ่า
นี่ตรงนี้ที่พ่อยืนยังเป็นของเราอยู่
อืม
ข้างในคือเราขุดคู
อืม
ก็คือเราอันนี้ทำเป็นรั้วไปเลย น้ำเยอะเหรอก็สูบขึ้นมา
ผม
ดีแล้วดีแล้ว
ผมไม่มีลูกไม่มีเมียก็เสร็จลูกโอ๊กหมดอะ
ดูแลหลานต่อไปอ่ะ
เออ
มีครอบครัวก็
สบายสบาย
สบายสบาย
น้ำป้าก็ดี
เนี่ยไม่มีก็ดีเหมือนกันพอนั่นจบไปเลย อาหลัดเห็นไหมเขาก็ไม่ต้องมีครอบครัว
อืม
เขาก็มีอิสระอะไรของเขา ไม่ต้องมียุ่งยาก อาหลัดป้าสาวอย่างเงี้ย มันจะจบไปก็ไปเลย
เลี้ยงหลานเลี้ยง
อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น
อะไรไป
สบายสบาย
อยากจะเกื้อกูลเกื้อหนุนก็เลี้ยงหลานไป
<laughs>
อ่า
ขายได้เหรอ หมากที่เขากินกินกินกันนะ
นี่หมากนี่
อ่า หมากแดงหมากแดงเหรอ
กิโลกี่บาทไม่รู้
นี่หมาก เขาเรียกว่าหมากสงหมากที่เคี้ยว
อืม
หมากกินนั่นแหละ
หมากกินได้อันนี้
อืม
แต่หมากที่บ้านเรากินไม่ได้ หมากเขียวหมากไม้ประดับอันนั้น
กิโลเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ถ้าเป็นแห้งแล้วกิโล70-80ด้วยนะ
อืม
โลเท่าไหร่ถ้าทำแห้งนี่
70-80โลแห้งแต่ว่าถ้าโลสดนั้นสดก็คือ5
อืม
บาท6 บาทเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่า ทำอันนี้ดีกว่ามะพร้าวนะ
อืม
อันนี้ลูกละ5 บาทอันนี้โลละ5 บาท ทลายหนึ่งก็ได้เป็น10 โลแล้ว
อืม
อันนี้เป็นทั้งปี ได้ขายทุกเดือน
แต่นี่เป็น
ไอ้นู้นทีได้ขายที
ฤดูเดียว
อ่า
จะเอาอะไรก็เอาทุเรียน
นั่นแหละปนๆกันไปอย่างดีแล้ว แต่มุมนี้ก็ ตะเคียน มุมนี้ตะเคียน
อืมมีต้นตะเคียนด้วยนะอืม
ตะเคียนทอง ตรงนี้
อ๋อ
เต็มเลยนะเป็น10 ต้นเลย
อืม อืม
เอาไว้ทำบ้าน เป็นไม้ยืนต้น
อืม
ไอเล็กๆนั้น โกโก้
<laughs>
ปลูกเป็น100 ต้นนะแต่เหลือแค่นั้นแหละ
เหลือต้นเดียว
เหลือต้นเดียว เพราะมันน้ำท่วม
<laughs> อ่า
น้ำท่วมแล้วมันก็ตาย
อ่า
มันทนไม่ได้มันไม่ทนแล้งทนนั่น
อืม
กระติบเข้าใจปลูกโกโก้
<laughs>
แม่ก็อุตส่าห์ลงทุนเป็น100 ต้นเลย ไปวะ
ทฤษฎีเยอะทฤษฎีเยอะ <laughs> ทฤษฎีเยอะแต่แบบ ตามความเป็นจริงอ่ะ
อุ้ย
พอเอาตามความเป็นจริงมันไม่ใช่อะครับ สภาพอากาศสภาพดิน
มันชอบกินไหลเขาอะไรโกโก้ กินเนิน
นี่นะครับชีวิตสองตายายนะครับ ลุงจิตกับป้าเพ็ญ